เป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะพูดภาษาไทยยังไม่ได้เลยนะคะ
ครับเรียนท่าน รองผู้อำนวยการเขต ท่านผู้อำนวยการและก็ท่านคณะกรรมการของชุมชนและหมู่บ้านและโรงเรียนสถานการศึกษาทั้งหมดนะครับขอกราบเรียนอนุญาต ส่งมอบ น้ำสะอาดนะครับวันนี้มาด้วยหัวใจมาหัวใจจริงๆครับเพราะว่าพอมาถึงโรงเรียนเห็นโครงการเห็นคณะอาจารย์ทุกท่านแล้ว อิ่มบุญรู้สึกตัวเอง
ยิ้มค่ะลูกยิ้มค่ะลูกยิ้มหน่อย Trăng sáng người trên môi hoa, trăng lên tiếng hát vui đêm già, trăng sáng người trên non xa, trăng xua bóng tối trong hồn ta. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho người tìm về bên nhau. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho tình người nở đến sau. Trăng muôn đời trăng muôn nơi, trăng đem bóng mát cho muôn người, trăng thanh bình trăng yên vui, ôi thương quá ánh trăng Việt Nam. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho người tìm về bên nhau. Sáng lên trăng, sáng lên trăng, sáng cho tình người nở đến sau. Bao nhiêu đèn, bao nhiêu hoa, bao nhiêu nét thắp lên trong hồn, yêu quê mẹ, yêu quê cha, yêu luôn nhớ mãi tranh làng xa. Thắp tim lên, thắp tim lên, thắp cho tình người dậy trong ta. Thắp tim lên, thắp tim lên, thắp cho mặt trời dậy trong ta. Yêu thương người yêu thương ta, yêu tổ quốc thú quang rừng già, yêu đất mẹ yêu ta, ôi thương quá trái tim Việt Nam, ôi thương quá trái tim Việt Nam, ôi thương quá trái tim Việt Nam.
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะอาเซียนเดย์อาเซียนร่วมใจนะคะ แล้วก็ระบำหมวกของนักเรียนชั้นอนุบาล2/3นะคะ
จริงๆแล้ว ก็ยังจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปอีกเยอะนะครับแต่เผอิญนายกของเราเห็นภาพสวยๆอยากจะบันทึกเอาไว้
สวยๆค่ะลูกยิ้มสวยๆเดี๋ยวท่านจะตบรางวัลเยอะๆวันนี้ดูแล้ว
เต็มร้อยเลยนะครับ
ค่ะโอ้ยินดีมากเลยนะคะ นี่คือ
ครับจากนั้นขอเรียนเชิญตัวแทน
การเขตพื้นที่การศึกษานะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนอนุบาลหนองแสงมวลมิตรโรเตเรียนนักเรียนที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะดิฉันต้องขอแสดงความดีใจกับทางโรงเรียนอนุบาลหนองแสงแล้วก็ชาวบ้านหนองแสงทุกคนที่ได้รับโครงการน้ำดื่มสะอาดจากสโมสร Rotary Magkang ดิฉันต้องเรียนให้ทุกท่านทราบอย่างนี้ค่ะตลอดระยะเวลา2 ปีที่ดิฉันเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการภาค2 ปีซ้อน ดิฉันได้รับเกียรติจากสโมสร Rotary Magkang ทุกๆครั้งที่มีการมอบระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นสโมสรอุดรธานีสโมสร Rotary ศิลปาคมแล้วก็ Rotary บ้านเชียงในเขตที่ดิฉันดูแลอยู่ต้องขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่าไม่มีโครงการน้ำดื่มสะอาดที่ไหนที่ดีเท่ากับสโมสร Rotary Magkang ที่ทำออกมาเป็นรูปแบบอย่างนี้ดิฉันต้องแสดงความยินดีกับทาง โรงเรียนอนุบาลหนองแสงแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ทุกๆคนว่าน้ำดื่มสะอาดของโครงการของ Rotary Magkang เนี่ยสมบูรณ์ที่สุดและ Rotary Magkang ไม่ใช่แข็งแกร่งแข็งแรงเฉพาะในจังหวัดอุดรธานีเท่านั้นในภาค3340ทั้งหมด Rotary Magkang เป็นสโมสรที่เข้มแข็งมากที่สุดและก็มีศักยภาพในการดึงเงินจากต่างประเทศเข้ามาให้กับประเทศไทยอย่างมากมายค่ะแล้วก็โอกาสนี้ดิฉันต้องขอแสดงความยินดีกับสโมสร Rotary Magkang ที่ทำโครงการ Matching Grant กับทางสโมสร Rotary ที่ประเทศเกาหลีใต้ได้อย่างสำเร็จและออกมาได้ดีและสวยงามทุกๆครั้งทุกๆโครงการค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขนมนะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนนักเรียนนะคะในถิ่นทุรกันดารนะคะแล้วก็โครงการนี้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยค่ะ
มาเลยมารอบมาเลยมาเลย
ขอเพิ่มมาอีก
รบกวน
เฮียเซ้งขอเพิ่มอีก เฮียเซ้งเพิ่มอีก
ไปเลยลูกขออนุญาตวิ่ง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 ไปไปมีของหลายอยู่ล่ะ
ค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะก็คงจะยังไม่เพียงพอนะคะท่านถ้าท่านจะเอามาเป็น10 ล้อก็ได้นะคะเพราะนักเรียนโรงเรียนเรามีประมาณ700 คนค่ะ
กล่องมาด้วยครับ
กล่องเลยเหรอ
เดี๋ยวท่านอาจารย์ครับเดี๋ยวทีเดียวเลยไหม เอาเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอมอบทีเดียวเลยครับเอามาเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ส่วนที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นหัวแดงๆหัวดำๆนั้นเป็นลูกๆ ของ Rotary หมดนะครับ
ใช่ไหมคะเป็นผลผลิตของ Rotary ใช่ไหมคะ
ครับ
โอเคครับ
วันนี้นะคะดิฉันต้องขอชื่นชมสโมสร Rotary Magkang ที่นำโครงการดีๆให้กับชาวบ้านอำเภอหนองแสงนำเครื่องกรองน้ำดื่มสะอาดมามอบให้กับโรงเรียนอนุบาลบ้านหนองแสงทุกท่านได้รับประโยชน์จากตรงนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
จะไปต่อ
สวัสดีค่ะฉันชื่อคาวานีค่ะ มาจากประเทศบราซิลค่ะ วันนี้ I'm very happy. <laughs> Rotary it's really good and we're very happy to be here for give water for these children and I hope they can enjoy. ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อ ชมพู มาจากประเทศอเมริกาค่ะฉันมีความสุขมากวันนี้ I feel so much happiness today, and I'm so glad I got to join this. It's amazing what Rotary Magkang is doing, and I'm very glad to be here. ขอบคุณค่ะ
Okay, thank you.